สวัสดีค่ะ วันนี้โมจะชวนมาทำเมนูบลอนดี้เนยอัลมอนด์ค่ะ บลอนดี้สูตรนี้นะคะ เข้มข้นหอมอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีโปรตีนสูงด้วยนะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้โบจะใช้เนยถั่วอัลมอนด์ของ Nuri Potio ค่ะ เป็นสูตร smooth นะ สูตรนี้เลยค่ะ เราก็จะใช้เนยถั่วอัลมอนด์หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปหนึ่งฟอง แล้วก็ใส่แป้งอัลมอนด์นะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง วันนี้โบจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลอีริตนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เป็นน้ำตาลที่ไม่มีแคลอรี่นะ แล้วก็ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ วันนี้โบใช้เป็นเกลือสีชมพูนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะเพิ่มความอร่อยนะคะ ด้วยช็อกโกแลตชิพนะ หรือว่าช็อกโกแลตหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ไปปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมไปใส่ลงในพิมพ์สำหรับอบค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็กดกดกดนะ พยายามทำให้เนื้อขนมเนี่ยมีความสูงเท่าๆกันนะ จะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะโรยช็อกโกแลตชิพเพิ่มลงไปได้อีกนะคะ นี่ตามชอบได้เลยนะ จากนั้นเราจะนำไปเข้าเตาอบค่ะ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที เสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะ บลอนดี้สูตรนี้นะคะ ข้างนอกเขาก็จะมีความกรอบๆนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็มีความฉ่ำๆอยู่ค่ะ หอมอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ